สวัสดีค่ะ ถ้าลิซ่าไม่ใช่ Global Brand Ambassador ของ celine แล้วแบรนด์ไหนล่ะที่จะเหมาะกับเธอ คลิปนี้นะคะมาส่องความคิดเห็นชาวเน็ตใต้กระทู้พันทิปจากสมาชิกหมายเลข สี่หกหนึ่งเก้าห้าหกสอง หัวข้อเรื่องด้วยบุคลิกสไตล์ของลิซ่าแล้วนั้น สมมุติถ้าไม่ใช่ Global Brand Ambassador ของ celine คิดว่าแบรนด์ไหนเหมาะกับเธอที่สุด โดยเนื้อหาเขาบอกว่านึกไม่ออกเลยว่าแบรนด์แฟชั่นระดับโลกแบรนด์ไหนถึงจะเข้ากับน้อง ถ้าไม่ใช่ celine เนื่องจากน้องออกแนวสวยเก่ง cool ไม่ใช่ลูกคุณหนู ซึ่งหลังจากที่กระทู้นี้นะคะ ถูกแชร์ออกมาก็มีแฟนๆชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆ เช่นบอกว่าลิซ่าไปได้สุดทุกลุคนะ สวยเท่ชิคน่ารักสวยหวานไปได้หมด เชื่อว่าน้องสามารถปรับเข้าได้กับทุกแบรนด์ เราว่าน้องเอาอยู่ได้หมดทุกแบรนด์ อวยสุดๆ ตอนนั้น Prada ชุดทองน้องยังรอด และทำได้ดีมากด้วย ทุกวันนี้สื่อนอกเวลาพูดถึงน้องหลายครั้งยังเอารูปนั้นมาประกอบบ่อยๆ คือทำให้แบรนด์โคตรน่าซื้อเลย ว่าแล้วก็จะเป็นลมไม่คิดว่าผมเวลาเซ็ตเปียกๆจะเท่ได้ขนาดนี้ เราว่า Balenciaga จะแบรนด์ไหนก็มาลิซ่าดูปรับลุคให้เข้าได้หมดค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนๆ ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้ได้ดูได้ฟังกัน ส่วนตัวแอดนะคะ แอดว่าน้องเหมาะสมกับทุกแบรนด์เลย คือลุคของลิซ่าเป็นอะไรที่แบบปรับเข้าได้หมด ไม่ว่าจะเป็นสวยแพงสวยเท่สวยหวานสวยแซ่บแนวสปอร์ตหรือหลังๆนี้มานะคะ จะเริ่มมาแนวเซ็กซี่บ้างก็เอาอยู่ค่ะ แต่ที่รออยู่ก็คือแบรนด์ลลิสาไม่รู้จะเปิดตัวตอนไหน แต่คิดว่าในอนาคตน่าจะมีแน่ๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมมาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ